สวัสดีครับพี่น้องมาอีกแล้วมื้อนี้ครับแกงไก่บ้านใส่วุ้นเส้นนี่ครับนี่ หนุ่มมีล่ำสิใส่น้ำปลาแดกนี่ครับ นี่ครับใส่น้ำปลาแดกลงไป พี่น้อง โอ้ พอแล้วเฮาก็สิขัวเนาะพี่น้องนี่ แล้วก็สิขัวให้มันเข้ากันเนาะพี่น้องเนาะนี่เห็นบ่ นี่แล้วก็สิขัวให้มันเข้ากัน มันจับมือหนึ่งจับกล้องพร้อมพี่น้องโอ้ยเนาะพี่น้องนี่ เฮาสิขัวแล้วขัวแล้วเดี๋ยวนมมือล่ำมาให้เบิ่งครับมีวุ้นเส้นครับพี่น้องนี่วุ้นเส้นแช่น้ำไว้อยู่นี่ครับแช่น้ำไว้แล้วหอมๆคือหอมเถอะวะพี่น้องมาครับ นี่ครับพี่น้องหลังจากขัวเสร็จแล้วมาหั่นคุณน่ะน้ำเดือดปุกปุกบุกบุกนี่เตรียมไว้แล้วครับ ต้นหอมแต่นมเวล่ำแกงวุ้นเส้นนมเวล่ำสีใส่ใบกะเพราครับให้มันฮ้อนคุณน่ะนมพี่น้อง คุณ ไก่บ้านเนาะ มาแกงใส่วุ้นเส้นนัวๆพี่น้องเนาะนี่มา เราไปชมตอนกินเลยเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
มาครับพี่น้องจากต้มไก่ใส่วุ้นเส้นเสร็จแล้วนี่ที่มาทอดมันปลากรายพี่น้องนี่สาวนครพนมมันซื้อมานี่
เซฟใส่ถุงมือเซฟ
ใส่ได้อันนี้เขาต้องจุ่มน้ำที่
อ้าวแม่นี่เป็นถุงมือ
เดี๋ยว นี่พี่น้อง นี่ วิธีการบีบพี่น้อง บีบสองอันแล้วก็จุ่มน้ำ นี่
จะเสียบไม้เสียบไม้ขาย
เราต้องเฮ็ดบ่ได้งามคือเพิ่นดอกเฮ็ดกินพี่น้องมา ทอดมันปลากรายแล้วก็ที่มีทอดหมูแดดเดียวมื้อนี้โอ้หลายอย่างพี่น้องคือเก่า กับข้าวนมวีรัมย์อย่างเดียวกินบ่เป็น
อันนี้ซื้อสำเร็จขึ้นมาเด้อค่ะเด้อเนี่ย
นี่ เห็นว่ามันเริ่มติดมือเข้าบ่ได้จุ่มน้ำ นี่ พอก่อนทำให้มันเต็มกระทะมันสิไหม้ก่อนพี่น้องเพราะว่าอันนี้มันทอดโดนบ่ได้เห็นบ่พุ่นฟูแล้วฟูแล้วฟูแล้ว ตามปกติเขาใส่น้ำมันหลายๆเลยให้มันฟูขึ้นเลย พี่น้อง เร่งไฟจักหน่อยไฟแก๊สเฮา
ไฟอ่อนๆนะคะไฟกลางๆไฟอ่อนๆแล้ว
ไฟกลางๆ
เรามันสิไหม้ก่อน
เห็นบ่พี่น้องเป็นไดเป็นได เต็มกระทะมันแซ่บนี่ พี่น้อง
เริ่มฟูแล้ว เริ่มจะเหลืองแล้วนะ
นี่เห็นบ่พี่น้องฟูแล้ว นี่ครับ
โอ้เหลืองอะ ไม่ค่อยฟูค่ะ
แล้วก็เหี่ยวพี่น้องครับบางคนที่เขาจะขายอยู่ตลาดที่เขาบีบแบนๆๆๆเลยนั่นเวลาเอาออกจากกระทะมันเหี่ยวเหลือน้อยๆอันนี้เขาเฮ็ดหนาเนี่ยยำมันค่อยสิแซ่บพี่น้อง
สุกแล้ว
จัด
เอา
สุกแล้ว ทอดหมดบ่นี่
ฮะ อยากมันหลายแต่เอาไว้ดีว่า
นี่พี่น้อง ครับเดี๋ยวไปชมตอนกินเลยพี่น้องครับนี่เสร็จแล้ว
งามไหมงามไหม งามไหม
เดี๋ยวไปชมตอนกินครับพี่น้องครับนี่ สวัสดีครับพี่น้องมาเมื่อนี้ครับนี่ครับ ได้แกง มาพบกับช่องหนุ่มบุรีรัมย์กับสาวนครพนมเนาะพี่น้องเนาะนี่ครับได้แกงไก่บ้านใส่วุ้นเส้นครับแล้วก็มีของสาวนครพนมนี่ครับ ทอดมันปลากรายแล้วก็มีทอดหมูแดดเดียวของยายตุ่มครับพี่น้องเพิ่นมักไว้หมดแล้วล่ะล็อตสุดท้ายมื้อนี้ แก้วถ้วยเก่าจากเบิ่งคลิปทุกคลิปนี่เหลือซ้ำนี่ครับพี่น้องครับแก้วแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ
เอาแกงกันไหม
นี่ แกงวุ้นเส้นพี่น้อง อ้วนตุๆเลยพุ่น
ใส่ไก่บ้าน
ใส่ไก่บ้าน หนุ่มบุรีรัมย์เฮ็ดสิบ่เอาต้มใส่หม้อเด้อพี่น้องเด้อ สิเอามาลวกเส้นเอาครับอันนี้จะเป็นเส้นแข็งเนาะพี่น้องหนุ่มบุรีรัมย์แช่น้ำมันสิมีเส้นเปียกอยู่ในตู้เย็นอยู่พี่น้องอันนี้เฮาลวกเอาเลยนี่ครับแกงไก่บ้านเสียที่บ่มีข้าวเหนียวจ้ำกับแจ่วล็อตนี่แล้วว่าสิไปซื้อข้าวเหนียวมาไว้อยู่สิตำแจ่วแบบนี้ไว้ใหม่เนาะพี่น้องเนาะมาครับ มากินข้าวนำกันครับพี่น้อง กับหนุ่มบุรีรัมย์กับสาวนครพนมมานี่ผักเหลือซ้ำนี่ครับนี่สิหมดตู้แล้วเหลือบักทั่วมาละสาวนครพนมก็แก่แล้วครับพี่น้อง โอ้อันสตอบ่ผิดพี่น้องสตอ นี่ มา
บ่หลายอย่าห่าง
กินนำกัน
บาย ซุย
น้ำจิ้มเลยทำไมไม่เอามา
เอา
น้ำจิ้มไก่แบบถ้วยเล็กเนี่ย
มันนัวแล้วจะใส่เฮ็ดหยังแบบว่าหยัง
อืม
อ๋อก็คุณนายเขาอยากกิน
อืม ว่าแล้ว
ความค้านของคนเนี่ยมันเป็นแบบนี้
บ่แม่นดอกนี่ที่ถ้วย
จาน
ก็มันแซ่บแล้วเนาะ
เอาใส่นี่เลยพี่น้อง คมคานพี่น้องคมคาน
บ่ได้ค้านแต่มันบ่อยาก มันนัวเหรอมันก็นัวเหรอ
ซื้อมาถุงกี่บาท
โอเค
พี่น้องขาดแต่บักแตงพี่น้อง นั่นเห็นบ่จิ้ม
ลองเบิ่งเอามาแม่บักสะตอน
จิ้มปั๊บ จิ้มปั๊บเลยพี่น้อง มื้อนี้น้องฟิตเนสนอนครับพี่น้อง มา ไก่บ้านมีตับมีไตมีไส้หมดทุกอย่างพี่น้องนี่ นี่พุ่นน่ะ
กับตัวเม็ดอวบ
พุ่นน่ะไส้พี่น้องโอ้ยกวนตุตุมาครับ เสียที่ เป็นข้าวเจ้า ได้กลิ่นหอมเผาไฟเลยพี่น้อง ครับ อืม
อย่างเผาไฟไก่
อืม
ลนไฟ
อืม ครับนัว อืม
ช่วงนี้จันทบุรีหน้าฝนกับเอ็ดนี่พี่น้อง หมูนี่ แดดเดียวพอ <laughs> มันต้องเอ็ดหลายแดด ไม่ได้ออกไปซื้อของ ง่าย เอ็นไว้กิน
อืม ครับ
เป็นจังไดแกงสูตรเบิ่งดู นัวบ่ เออ
เป็นได
แซ่บ
นี่พี่น้องตับ ไก่
เอาคือสิกินผู้เดียว
<laughs> ตับใหญ่เนาะ เว้าหลายใหญ่ห่าง
เคยเห็นแต่อัน พ่อใหญ่เราตัวกินอันใส่ปลาโคดอกอันเนี้ยเอา <laughs> ใส่ปลาโคมันบ่แซ่บหรอวะ
เอาแก้วมาใส่แหน่จักหน่อยพี่น้อง มีแก้วนี่เลยเราเลยบ่ได้คนแจ่วพริกผงพี่น้อง กินยากแหน่หนุ่มบุรีรัมย์โว้
แซ่บเด้อเจียวค่ะจะเฮาบ่สู้เฮาเผ็ด
บอมันต้องซื้อพริกเขียวซื้อพริกเขียวมาโลนึงเลย
มันไม่เผ็ดหรอก
ดานอ๋อ
พริกเขียวมันต้องมีพริกเขียวของมันต่างหากที่ตำเนี่ยตำ
อืม
แซ่บเลย
มันสิออกน้ำพริกหนุ่มแบบน้ำพริกหนุ่ม
อืม อืม ไม่
ก็แถวนั้นเขาเอิ้นน้ำพริกหนุ่ม
อืม
กินกับอัน เดี๋ยวก็
ฮ้อนๆเลยพี่น้อง มา
กับหมู
อืม วุ้นเส้น นม นมบุรีรัมย์สิบ่เอาลงในหม้อพี่น้อง เอามาลวกเอาต้มน้ำเดือดๆปรุงใส่แล้วเรียบร้อย มันค่อยสิบ่อืด
เอาใส่เลยก็เต็มหม้อหมดแล้ว
อืม
<laughs> มาหอดทานคือน้ำบก
อืม อืมแซ่บคักว่ะ รสชาติ
กอดกันอีสองให้เห็นมั้ง
หมูแดดเดียว
ไปแล้ว
เขาโทรนำเหรอคะ
ว้าว
เบิ่งหนังไปนำเด้อพี่น้องเด้อ สาวนครพนม กับแม่ เพิ่นบังไว้จั่งใดจั่งซี้บ่
อืม
ทอดมันปลากราย ใหญ่ๆเลยเฮ็ดเองหนาๆ ครับ
แต่บ่เคยซื้อในตลาดเราเคยซื้อในตลาดมาทอดบ่วะ
นะ
ในตลาดที่เขาเอ็ดเป็นถุงเป็นถุงไว้น่ะแหม เคย
อะไร
ทอดปลากายนะเราเคยซื้อมานะ
ซื้อแต่เขาทำบางเขาทำเล็ก นับเอาเด้อพี่น้องเด้อกับแก่ห้องแล้ว ออกทุกงวด ว่าแต่คนนับถือ เนี่ย
สุดนี้คำได้ยินเสียงฮ้องหยุดเลยนะ ฟังนะ
นับเอาพี่น้อง
บ่เกินสี่เทื่อบานนั้นนะ
เอาวันพาห้องเบิดมือ
ตัวนี้คือสิส่ำแขนนมบุรีรัมย์พุ่นล่ะบ่เคยเห็นตัวจักเที่ย ตัวนี้ ออกมาหลายปีแล้ว
ใหญ่อีหลี
โอ้พี่น้องพุ่น
ตั้งแต่มื้อแรกๆมาอยู่เอาไฟส่องเบิ่งโอ้โห เต็มหลืบไหมเลย
มันเป็นโกนเหรอ
อยู่ใต้อั่น
มันอยู่ช่องไม้นี่ เคยลองเอาไฟส่องดูมันอยู่เนี่ย นี่แม่ตีนมันเนี่ยแม่ เนี่ยยังเห็นเลยเนี่ยนี่นี่
เนาะ
นี่แม่นี่
ตรงไหนแฮง
เนี่ยคางมันจะออกมา
เพราะว่าถ้าอยาก หนีหรืออยากให้มันตายอย่าสูบหยัด
อย่าไปเฮ็ดเพิ่นอยู่มาตั้งแต่เฮาเข้ามาอยู่แล้วพี่น้อง
แต่ก็ไปไปมาๆเด้จักไปอยู่ไส ชุดหนึ่ง
จำศีล
ชุดหนึ่งหายไปเนาะแม่เนาะ
ไปเข้าพรรษา
อืมแล้วก็มา เว้าถึงเรื่องกับแกเด้อพี่น้อง
ครับ
เมื่อไรวันพระห้องเบิดมื้อ วันโกนบ่ห้อง
มันพาสิฮ้องดุแน่เนาะ
ห้องสี่คาบห้าคาบแล้ววันพระ
ทอดมันนี่เอ็ดเบิดเลยป่ะ
อืม เอาทำนี่ล่ะเอาน้ำอีกวะ พี่น้อง คุณน่ะใส่โคตรคงดงคงเดงเนาะ ตับก็มีดิ
ผู้ใดยังได้เบิ่งอันคลิปอันย่างน้ำปลาแดกเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งนะคะเด้อแซ่บแซ่บ
ใส่
เป็นเด็กมันกินได้ปะ
ยัง ทันได้ตอบคอมเมนต์อยู่พี่คนหนึงถามว่า ยังทันได้เคยเอ็ดสูตรนี้อยู่เพิ่นว่าเป็นจั่งใดแซ่บบ่เพิ่นว่า
แซ่บลองเฮ็ดเบิ่งเลยพี่น้อง
อืม
ย่างปลาแดกน้ำปลาแดกมันแซ่บมันมักน้ำปลาแดก
ก็เลยว่าต้องลองเอ็ดเบิ่ง ผู้ใดยังบ่ลองลองเอ็ดเบิ่ง
ไก่บ้านมันแซ่บเบิดแต่พี่น้อง
มีไตพร้อมเด้อ
นี่สุอย่างเหรอ
เขายัดให้พร้อมเนาะ
ใส่เพิ่นก็ยังเฮ็ดมาให้เนาะ ซื้อแถวในเมืองเคยมีบ่ใส่
อืมเอามาเฮ็ดขายอีกต่างหาก
มีให้ซุอย่าง ซื้อมา200นี่ไก่บ้าน2 กิโลกว่า
กินจะคาบเลย
สองคาบ คาบย่างคาบหนึ่งเนาะพี่น้อง
เป็นน้ำโกโก้
สาวนครพนมเพิ่นมักแบบนี้ นัวๆจังซี้ คันส้มนี่เพิ่นบ่เอาเลย
คนมันบ่แซ่บเนาะ
เอาไข่เอาเข้าอีกบ่
อืม
นะ เอาให้
อ๋ออิ่มแล้ว
เอาจักหน่อย รู้อยู่ว่าหิวมื้อนี้บ่ได้กินข้าวยากมาพริกสิ เพิ่นบ่ได้กินข้าวเที่ยงกินแต่อันราดหน้า ซื้อไปให้นมไปลำกินบ่อยู่ท้องเนาะ พู้นน่ะไตพี่น้องห้ามกินเด้อเด็กน้อย
มันสิปึกเด้
แกงนี่สะตอบางๆ
มันว่างกินข้าวอยู่
แล้วก็
ตอนนั้นไปกินให้หมดเถอะ
หมดอยู่แล้ว
เอาไว้นี่ก่อน
โอ้พริกแซ่บ พี่น้อง คุณมาหัวโคก นัวแซ่บ
มาเด้อพี่น้องเด้อกินกันหลายๆคนแซ่บ
เฮ็ดสูตรส้มๆสาวนครพนมเพิ่นบ่สู้ เพิ่นว่าบ่แซ่บ อันนี้สูตรนัวเลย สูตรนัวบ่ใส่หยังหลายดอกพี่น้องใส่ชูรสน้ำปลาน้ำปลาแดกพอจบ
ให้เอ็นนึ่งปลา ตำแจ่วแดกแซ่บ
เจ้าบักเล่นบ่
ๆอืม
แม่นัดเพิ่นว่าแก้วนี่ล่ะแซ่บ กับนึ่งปลา
ใส่พี่น้อง ให้กินหมดซุอย่าง บ่ยากเลยไก่บ้าน ทอดมันปลากรายทอดเอง หนาๆแซ่บๆ ขาดแต่บักแตงกวา
เอาไหม จะเอาหรือยัง
กินเลย
ใส่พี่น้อง
ทุ่งพ่อพี่น้อง
ล้างมาแม่
แต่มันอยู่จันทน์ ไปซื้อไก่บ้าน ได้เทั้งไส้เทั้งไตเทั้งตับพี่น้องเขาให้มาหมด ให้ฮอดพวงไข่นี่เห็นบ่พวงไข่ นี่มีหมดซุแนว หนุ่มบุรีรัมย์ หนุ่มบุรีรัมย์ขอเบอร์โทรเพิ่นไว้แล้วถ้าสิไปเอาสั่งเพิ่นเลย ให้เพิ่นล็อกไว้ให้ คิดซ่าเด้อ ทอดมันปลากราย อาหารไทยนี่ แต่ก็แซ่บ มื้อนี้มานี่โอ้สุดยอดพี่น้อง วุ้นเส้นก็บ่อันอืดพี่น้องเนี่ยเฮาเฮ็ดจั่งซี้บ่มีอืด แซ่บบ่
ฮะ เอาวุ้นเส้นไว้ใต้ถ้วยพี่น้องแล้วก็ตักน้ำร้อนๆน้ำแกงราดไว้
บ่แม่นว่าเอาเส้นแข็งๆเด้อมาอันไว้ใต้ถ้วยพี่น้องถ้าเป็นเส้นแข็งก็แช่น้ำก่อนถ้าเป็นเส้นอ่อนก็เอาใส่เลยพี่น้อง วุ้นเส้นมีสองแบบเนาะ
เส้นเปียกกับเส้นแห้ง
อันนี้ก็เส้นแห้งแล้วนี่แต่หนุ่มบุรีรัมย์แช่น้ำก่อน ทั้งเอี่ยมทั้งสดพี่น้อง
เฮ้ยโต๊ะ
แซ่บหลาย หวานๆหัวหอม
ขอโทษขออภัย <laughs> อิ่มหลาย
นัวๆเลยพี่น้อง ตามสูตรที่หนุ่มบุรีรัมย์เฮ็ดล่ะตอนคั่วก็ใส่น้ำปลาแดกซื่อๆพี่น้อง ครับ คั่วให้มันเข้ากัน ต้มไก่มันสิมีรสชาติหอม แต่นี่นะมาสั่งกินเนื้อไก่ให้พี่น้องเบิ่งเลย
เสร็จ
กินแต่ใส่กับเส้นกับเครื่องในนี่พี่น้องนี่ส่วนปีกของนี่ ของไก่ แล้วสิซื้อมาจากมื้อเฮ็ดน้ำไตตอนพี่น้องไก่บ้าน หรือแกงขั่วเลยเผ็ดๆคือสูตรบ้านหนุ่มบุรีรัมย์เฮ็ด สาวนครพนมเพิ่นบ่กินผักอีตู่เพิ่นก็ติดใจอันนี่ล่ะพี่น้อง ใบกะเพรา เพิ่นว่าใบกะเพราขิวเพิ่นได้กินเมนูนี้เพิ่นก็แซ่บ
เออ อยากอิ่มละ ข้าวสองจาน กางเกงทำงานจนที่ใส่ไปได้แล้ว <laughs> ครับแล้ว น้ำหนักขึ้น ผู้ใดอยากเพิ่มน้ำหนักมาเบิ่งคลิปบ้านนี่นะ <laughs> กินดีดี
อืม ครับ
ทอดมันชิ้นใหญ่ๆเลย
กินใหญ่ๆเลยเฮ็ดกินเองพี่น้อง ต้องเฮ็ดกระป๊อดกระแป๊ดคือเขาขาย ไปหาชิ้นหนึ่งพี่น้อง20 บาท ทอดมัน
อันอยู่ตลาดที่เราซื้อมา ก็เจ้าใส่ บักถั่วหลาย เอาหูอันนี้บ่มีฮอดบักถั่ว
อันนี้มันโดยตรงเขาไม่ใส่ถั่วอันนั้นคือเขามาผสม
อืม มันก็เลยเบิ่งหลายเนาะ
ครับพี่น้อง
อืม อิ่ม ปลาทุ
แซ่บบ่
แซ่บตัวเบิดจานละ
เมนูง่ายๆพี่น้อง
อยากนอนเลยเลย พาอาบน้ำหนาว
หนาวเหรอนะ 11นี่หาวน้องๆเลยเด้อน้ำเย็น
ครับ มันขึ้นเริ่มห่อนหน่อไม้พี่น้อง น้ำเช้าตื่นมาเริ่มว่าตัวของเสริมหน่อไม้ไว้พร้อม
อุก็ว่าเนี่ย
มาเบิ่งตอนแรก
อุหน่อไม้ก็ว่าเนี่ยเสริมทำไม หน่อไม้เขาต้มใส่น้ำยานางมันแล้วเขาเอิ้นอุ ถ้าเสริมเขาเอิ้นเป็นนอ โอ้ อยากนอนแล้วล่ะ
หมดซุแนวพี่น้องนี่จังซี่เต็มมันค่อยบ่อืด เขาลงในหม้อเลยมันอืด เขากินหมดแล้วพี่น้อง เฮาก็ กะว่าคาบหนึ่งเฮากินเส้นตอนนั้นนี่ น้ำมันร้อนใส่ลงเลย แล้วไก่ในหม้อมันก็บ่อืด มันก็เป็นน้ำ ซุปได้ตลอด ทำไมตะกี้จนขาวของงองพี่น้องจนบ่มีน้ำไปไถนา
ไม่ยัง
ต้มไปเนาะ อยู่บ้านมันใส่วุ้นเส้นนี่ใส่เส้นหมี่พุ่นนี่ ขาวจนเพิ่นแล้วใส่ปลาแห้งไปเอ้ย ยามเที่ยงนี่จนล้นหม้อเนาะอืด
แกงใส่หม้อใหญ่ๆเนาะแกงเขากินฮอดยามเที่ยงโอ้
บ่แม่นเส้นวุ้นเด้ เส้นหมี่
ก็คืออีแม่เอ็ดให้เขากินนั่นแหละ แกงเส้นหมี่ใส่อันกระดูกหมู มักคักเด้ตัวน้อยๆมันหลายเนาะ กินแต่เส้นนั่นแซ่บ
จนขาวจนเวินขึ้นมา
ข้าวโพดอันข้าวโพดอันนี้ข้าวโพดข้าวก่ำหรือข้าวโพดหวาน
น้อง
ตั้งท้องอยู่ก็ยังเสพยาเนาะสูเอ้ยบ่อีโตนลูกเต้า ว่า
อีจานเอ้ย เขาว่าเพิ่น หน้าขี้เหร่ จะอ้วนขึ้นจะมีสิว มาต้องมายุ่งกับกูหรอกซั่นเด้ อาจารย์เพิ่นว่าผู้ใดว่าเพิ่นเนาะ โอ้แต่นี่ซุปเห็ดไข่มันเป็นตาแซ่บ
ครับพี่น้องโอ้หมด แก้วก็หมดแล้ว เหลือนี่แต่ทอดมันปลากรายหน่อยหนึ่งพี่น้องครับ คลิปนี้หนุ่มบุรีรัมย์ไปแล้วครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้หนุ่มบุรีรัมย์พร้อมเด้อกับสาวนครพนมครับ ครับอย่าลืมกระดิ่งน้อยๆครับพี่น้องมาติดตามสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับพี่น้องหนุ่มบุรีรัมย์สิลงซุมื้อ ครับคลิปนี้หนุ่มบุรีรัมย์ไปทำนี้ครับสวัสดีครับไปแล้วพี่น้อง